นะครับสวัสดีครับคุณนัทครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ
ขอบพระคุณนะครับคุณนัทที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมและคุณเบนในรายการนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะยินดีเลยค่ะ
ครับคุณนัทครับเรียนถามนิดนึงก่อนจะเข้าเรื่องเครียดๆนะครับไม่ทราบว่าทางคลาสสิกโกมีจัดงานวันเด็กด้วยไหมครับพอดีวันนี้เป็นวันเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะจัดให้เด็กๆไหมคะกิจกรรมค่ะที่บริษัทค่ะ
ครับ
สำสำหรับวันนี้นะคะก็ก็คงไม่มีเพราะว่าที่ออฟฟิศหยุดนะคะ
ครับ อ๋อ
อ๋อ
สำหรับ
เลยครับ
ค่ะ
ตัวบริษัท Classic Gold Futures นะคะแต่ว่าก็
อ๋อเลยครับ ครับ
ก็ต้องบอกว่าเพราะว่าลูกค้าเราก็ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่นะคะปกติแล้ว
ครับ
แต่วันนี้
อ๋อ
อ๋อ
ยังไงก็
ครับ
ก็หยุดหยุดทำการนะคะ ให้ทุกคนไปมีความสุขแล้วก็ไป
ค่ะนั่นอวยพรเด็กๆดีกว่าค่ะ
สนุกสำหรับวันเด็กกัน
ในตัวแทนใช่ไหมคะเอาให้เด็กๆมีความสุขค่ะดีค่ะเป็นตัวแทนของเอ่อ
โอ้ ครับอืมรบกวนคุณนัทช่วยอวยพรให้เด็กๆหน่อยนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณ
ค่ะ
ค่ะ
นัทเลยนะครับ
เชิญค่ะ
ค่ะก็ก็ต้องก็ต้องขออวยพรให้วันนี้นะคะ เด็กๆทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็
ครับ
ถือได้ว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่สำคัญของเด็กๆนะคะ แล้วก็
ครับ
สามารถไปเที่ยวเล่นนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตนะคะสำหรับวันเด็กให้คุ้มนะคะ แล้วหลังจากนี้จะได้เป็นเยาวชนที่ดีต่อไปค่ะ
อืมครับ โอ้โหฟังแล้วปลื้มเลยนะครับแหมเด็กๆน้องๆนะครับได้ฟังจากคุณพี่นัทนะครับแหมสุดยอดจริงๆนะครับคุณนัทครับเรียนถามนิดนึงนะครับในช่วงที่ผ่านมานี่เห็นสถานการณ์ราคาทองคำนี่ผันผวนขึ้นลงขึ้นลงนี่ไม่ทราบว่ามันมันเป็นเพราะอะไรอะครับไม่ว่าตลาดเมืองนอกตลาดในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเกิดจากปัญหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับคุณนัทครับรบกวนช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
อืม เป็นเด็กที่ดีต่อไปในอนาคตนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ ต้องเรียนว่าทองคำในช่วงที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ก็ค่อนข้างมีความผันผวนจริง จริงๆแล้วเนี่ยก็มีความผันผวนต่อเนื่องมาถึงสองปีแล้วนะคะ
ครับ อืมครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วราคาทองคำนะคะ ทองคำถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีการซื้อขายอยู่ทั่วโลกนะคะแล้วก็เป็นสินทรัพย์ที่มีการซื้อขายเกือบ
อืมครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้น
อืม
ตรงนี้นะคะ ปัจจัยต่างๆที่จะกระทบต่อราคาทองคำก็จะเป็นปัจจัยในตลาดต่างประเทศเป็นหลักนะคะ
อ๋อครับ
จะสังเกตเห็นว่าเวลาเราพูดถึงทองคำกันนะคะ จะดูว่าปัจจัยต่างๆที่ส่งผลกระทบก็จะเป็นทางด้านเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาบ้างนะคะหรือว่าจะเป็นเศรษฐกิจทางด้านยุโรปบ้างนะคะ
อืมครับ
หรือว่าจะมีฝั่งเอเชียบ้างนะคะ
ครับ
แต่ว่าปัจจัยในประเทศเรานะ ในประเทศไทยก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำในตลาดต่างประเทศนะคะ
ครับ อ๋อครับ
เพียงแต่ว่าในบ้านเราเนี่ยเนื่องจากทองคำถูกซื้อขายเป็นเงินบาทนะคะที่ได้ยินกันว่าราคาทองคำในวันนี้
ครับ
สองหมื่น กว่าบาทไทยนะ ตรงนั้นก็ถือได้ว่ามีปัจจัยทางด้านค่าเงินบาทมากระทบนะคะ
ครับ โอ้โหครับ
เพราะฉะนั้นตัวปัจจัยในประเทศที่จะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำในบ้านเราก็จะเป็นทางด้านปัจจัยทางด้านค่าเงินบาท
ครับ โอ้โหครับ
จะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
ค่าเงินบาทมีการแข็งค่าขึ้นเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่ตลาดหุ้นมีการปรับตัวขึ้นไปนะคะ
อืมครับ
เงินทุนเข้ามาตรงนี้เนี่ยพอราคาราคาค่าเงินบาทมีการแข็งค่าขึ้นนะคะก็อาจจะกดดันราคาทองคำในประเทศด้วยบ้าง
ครับ ครับ
หลังจากที่ราคาทองคำในตลาดต่างประเทศถ้าทราบกันก็จะเห็นได้ว่า
ครับ
ในช่วง สองสาม วันนี้ทำการที่ผ่านมาก็มีการปรับตัวขึ้นไปนะคะแต่ว่า
อืมครับ
ราคาในทองคำในประเทศก็ไม่ได้ปรับตัวขึ้นไปขนาดราคาทองคำในตลาดต่างประเทศ เพราะว่าปัจจัยทางด้านค่าเงินบาทนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งเบื้องต้นที่อยากจะให้นักลงทุนทองคำในประเทศทราบก่อนนะคะ
อ๋อครับ ครับ
ก่อนการลงทุนทองคำค่ะ
อ๋อ โหแต่ตรงนี้จริงๆแล้วการจะลงทุนเลือกลงทุนในทองคำนี่มันก็เราจะศึกษายังไงครับเพราะผมอย่างมือใหม่เลยนะครับอย่างมากก็ซื้อทองแท่งสลึงหนึ่งมาเก็บไว้อย่างเงี้ยครับคุณนัทครับแต่ว่าถ้าเราจะไปซื้อแบบทองมาเยอะๆแล้วเราไม่รู้ว่ามันแนวโน้มยังไงแล้วเราบางทีเราแบบอ่ะคุณลุงคุณป้าบางทีอาจจะตามไม่ทันว่าเออตอนนี้ต่างต่างประเทศเป็นยังไงในประเทศเป็นยังไงอย่างนี้
อ่า มัน มันซื้อยังไงคะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราต้องทำยังไงครับคุณนัทครับ
เพราะว่า อย่างที่คุณเขาบอกเนี่ยคือถ้ามีอย่างดิฉันกับคุณเฮาเนี่ยซื้อทองแท่งเก็บ
ครับ ครับ
แต่คราวนี้อันนี้มันเป็นการซื้อขายล่วงหน้าใช่ไหมคะ
ครับ
มันเป็นซื้อกันซื้อยังไงคะช่วยอธิบายให้ฟังสองตลาดนี้ให้เข้าใจนิดนึงค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะก็จริงๆสองอย่างนี้นะคะจริงๆอ้างอิงกับราคาทองคำทั้งคู่นะคะ
ครับ อืมครับ
ไม่ได้ต่างกันกับทางด้านปัจจัยที่จะต้องติดตามเพราะว่า
ครับ
ทองคำนะคะก็ถูกถูกกระทบโดยปัจจัยอย่างที่เมื่อกี้นั้นเรียนไปนะคะก็เป็นปัจจัยตลาดต่างประเทศ
ครับ ครับ
เป็นหลักนะคะก็ทำให้ราคาทองคำสามารถเคลื่อนไหวผันผวนได้
อืมครับ
แต่ทีนี้เนี่ยก่อนที่นักลงทุนจะลงทุนนะคะอย่างแรกก็อาจจะต้องทราบก่อนว่าราคาทองคำมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะมาส่งผลกระทบนะคะ
ครับ อืมครับ ครับ
แล้วก็แล้วก็สามารถรู้ว่าผลิตภัณฑ์การลงทุนทองคำเพราะว่าเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์การลงทุนทองคำอยู่หลากหลายรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ทราบกันจะเป็นทองคำแท่งเองก็ตามนะคะกองทุนทองคำก็มี Gold ETF ก็มีนะคะหรือว่า
อืมครับ อืมครับ ครับ
Gold Futures ตลาดซื้อขายล่วงหน้าทองคำตรงนี้
อืม
ก็เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งใหม่ที่เริ่มมีตลาดบ้านเราไม่ถึงห้าปีนะคะก็ยังถือว่ายังค่อนข้างใหม่อยู่และแต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องบอกว่ามีความแตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็จะต้องทราบก่อนการลงทุนด้วยว่าแต่ละผลิตภัณฑ์เป็นอย่างไรนะคะอันนี้คือเบื้องต้นก่อนที่จะเลือกลงทุนเพราะว่าแต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องบอกว่าความเสี่ยงก็แตกต่างกันนะคะเงินลงทุนเริ่มต้นก็แตกต่างกันด้วยอย่างที่บอกว่าอย่างตัวทองคำแท่งนะปัจจุบันนะคะที่นักลงทุนสนใจแล้วก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆทุกปี
ครับ อืมครับ ครับ ครับ อืมครับ ครับ อืมครับ ครับ ครับ
ทองคำแท่งเนี่ยขั้นต่ำก็จะมีไซส์ถ้าเกิดว่าเป็นทองคำแท่งออนไลน์กับทาง Classic Gold นะคะก็เริ่มต้นขั้นต่ำห้าบาทห้าบาทนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ อ๋อครับ
เริ่มต้นลงทุนก็จะเป็นหลักแสนแล้วนะคะส่วนแต่ถ้าเป็น
อืมครับ
Gold Futures นะคะ Gold Futures เนี่ยเนื่องจากเป็นสัญญาซื้อขายในตลาดนะคะทาง
ครับ
Classic Gold Futures ก็เป็นเหมือนกับเป็นนายหน้านะคะตัวแทนส่งคำสั่งให้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยลูกค้าต้องทราบก่อนว่านักลงทุนนะคะเริ่มต้นว่า
ครับ ครับ
Gold Futures เนี่ยความเสี่ยงก็จะถือว่าสูงสุดในการลงทุนทองคำทุกรูปแบบนะคะเนื่องจากว่า
ครับ อ๋อครับ
Gold Futures ใช้เงินลงทุนเพียงแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนทั้งหมด
อ๋อ ครับ
อย่างเช่นนะคะว่าถ้าสมมติลงใช้เงินลงทุนแค่ประมาณห้าบาทนะคะแต่ว่ากำไรหรือขาดทุนมาจากหนึ่งร้อยบาทนะคะเพราะฉะนั้นนักลงทุนจะต้องทราบว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เกือบเกือบเกือบจะยี่สิบเท่านะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าถ้ากำไรก็มีโอกาสที่จะกำไรสูงแต่ขาดทุนก็ขาดทุนสูงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นความเสี่ยงของ
ครับ อ๋อครับ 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 อ๋อครับ
Gold Future ที่เกิดขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าการลงทุน
ครับ
Gold Futures เนี่ยจะมีข้อดีที่สามารถทำกำไรในจังหวะขาขึ้นและขาลงนะคะเพราะว่า
ครับ อ๋อครับ
เพราะว่าเวลาราคาทองคำนะคะ ปกติก่อนหน้านี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเทรนด์ปกติแล้วทองคำก็มีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ อืมครับ
แต่ว่าในช่วงปีที่ผ่านมา
ครับ
ทองคำก็เริ่มมีการปรับตัวปรับขึ้นบ้าง ปรับลงบ้างนะคะก็ขึ้นขึ้นลงลง
ครับ
แต่ว่าภาพรวมทั้งปีก็ยังเป็นขาขึ้น แต่ทีนี้เนี่ยในจังหวะทองคำขาลงนะคะจะทำอย่างไรสำหรับตรงนั้น
อ๋อครับ ครับ
ถ้านักลงทุนถือทองคำแท่งอยู่
ครับ
ก็อาจจะไม่สามารถ ทำกำไรได้ในจังหวะทองคำขาลงนะคะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้น Gold Future ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยเข้ามาบริหารพอร์ตการลงทุนหรือบริหารความเสี่ยงในการลงทุนทองคำด้วยในณปัจจุบันนะคะ
อืมครับ อ๋อครับ
อย่างจังหวะทองคำขาลงบางคนก็เข้ามาขายล่วงหน้าใน
ครับ
Gold Future เพราะ Gold Future สามารถขายล่วงหน้าได้ถ้าเกิดมองว่าราคาทองคำจะปรับตัวลงนะคะ
อ๋อ อ๋อครับ อืมครับ
เพราะฉะนั้นพอเข้ามาขายล่วงหน้าราคาทองคำมีการปรับตัวลงไป
ครับ
ก็ซื้อคืนปิด position ซะ ตรงนั้นก็จะได้
อ๋อ
กำไรในจังหวะทองคำขาลงได้ หรือว่าบางคนก็อาจจะมีมีเวลาติดตามใกล้ชิดมากขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
เพราะ Gold Future อาจจะเหมาะกับการเล่นระยะสั้นมากกว่าทองคำแท่งเพราะว่า
อ๋อครับ
เนื่องจากมีอายุสัญญาด้วยสำหรับ Gold Futures นะคะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการบริหารพอร์ตการลงทุนในทองคำด้วย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการทำกำไรในการลงทุนทองคำ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น
ครับ
อีกต้องนักลงทุนต้องบอกว่า
ครับ
ต้องค่อยๆศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะคะ
อืมครับ
เพียงแต่ว่าดูให้เหมาะสมกับตัวเองว่าผลิตภัณฑ์ไหนเหมาะกับการลง
ครับ ครับ
ลักษณะนิสัยการลงทุนตัวเองด้วยค่ะ
อ๋อครับเรียนเรียนขอเป็นความรู้นิดนึงนะครับเห็นคุณนัทบอกว่าถ้าเกิดแบบว่าเทรดออนไลน์ใช่ไหมครับมันจะต่างจาก Gold Future ใช่ไหมครับอย่างออนไลน์นี่หมายถึงเราต้องใช้เงินเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหรือเปล่าครับอย่างถ้าถ้าสมมุติซื้อห้าบาทอย่างเงี้ยก็ประมาณแสนกว่าบาทอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะสำหรับทองคำแท่งออนไลน์เนี่ยอย่างทาง
อ๋อ ครับ
Classic Gold เองนะคะก็จะมีให้บริการตั้งแต่
ครับ
คือเปิดเปิดถึงเที่ยงคืน เพราะฉะนั้น
อ๋อครับ
ตรงนี้นะคะนักลงทุนก็จะจะไม่พลาดจังหวะในการลงทุน เพราะว่าทองคำก็ต้องบอกว่ามีการซื้อขายตลอดเกือบ
อ๋อ ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าการลงทุนทองคำแท่งหรือว่าทองคำรูปแบบอื่นๆนะคะต้องจ่าย
ครับ
จ่ายเงินเต็มจำนวนนะคะก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะซื้อทองคำอย่างสมมติซื้อทักสิบบาทสิบบาททองคำนะคะ
อ๋อครับ ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ต้องใช้เงินลงทุนประมาณเกือบเกือบสองแสนเอ่อ สองแสนสี่หมื่นบาทนะคะ
อ่าสองแสนสี่อ๋อครับครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้าอย่างนี้จะแนะนำยังไงครับว่ามือใหม่ควรจะทำยังไงลงทุนยังไงแล้วก็ถ้าเกิดพอเอ่อคนที่พอจะศึกษาข้อมูลได้ควรจะลงทุนยังไงครับคุณนัทครับเพื่อเป็นความรู้ให้กับท่านผู้ลงทุนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จริงๆตอนนี้เนี่ยมีวิธีการศึกษาข้อมูลมากมายนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะนักลงทุนจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ต่างๆก็ได้
อ๋อครับ
อย่างเว็บไซต์ทาง
อ๋อครับ
Classic Gold Futures ก็มีข้อมูลให้นักลงทุนศึกษานะคะ
ครับ
หรือว่า
ครับ
จะเข้าไปดูเว็บไซต์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับทองคำทั่วไปนะคะอย่างทางในประเทศก็มีนะคะ
อืมครับ
แล้วก็ตลาดต่างประเทศก็จะมีเว็บไซต์ต่างๆ มี
ครับ
เอ่อ ชิโก้ ดอท คอม นะคะ หรือว่าจะมีพวกเว็บไซต์ที่เป็นโบรกเกอร์ต่างๆในตลาดต่างประเทศก็มีนะคะหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะฟังสัมมนาเบื้องต้นก่อนได้อย่างทาง Classic Gold เองนะคะ
อืม อ๋อครับ อ๋อครับ ครับ
ก็มีสัมมนาอยู่ทุกสัปดาห์ให้ความรู้เบื้องต้นสำหรับนักลงทุนก่อนเริ่มการลงทุนนะคะ
อ๋อ
ก็มาฟังข้อมูลก่อนว่าทองคำเป็นอย่างไร ปัจจัยอะไรกระทบกับราคาทองคำบ้างแล้วก็
ครับ
มีผลิตภัณฑ์ในการลงทุนทองคำแบบไหนบ้างและแต่ละประเภท
โอ้โห
แบบไหนถึงจะเหมาะสมกับเราตรงนี้เป็นสิ่งที่อยากจะให้นักลงทุนรู้จักตัวเองก่อนที่จะเริ่มลงทุนนะคะจริงๆจะลงทุน
ครับ ครับ อืมครับ
ในการลงทุนประเภทไหนๆนะคะก็ควรจะรู้ว่าตัวเองเป็นนักลงทุนแบบไหน
ครับ ครับ
มีรับความเสี่ยงได้แค่ไหนลงทุนระยะสั้นระยะกลางหรือระยะยาวนะคะมีข้อมีเวลาติดตามข้อมูลข่าวสารแค่ไหนนะคะเราจะได้เลือกลงทุนได้ถูกประเภทการลงทุนหลังจากนั้นก็ต้องอย่าลืมศึกษาข้อมูลประกอบการตัดสินใจลงทุนในทุกครั้งด้วยนะเพราะว่าการลงทุนทองคำในณปัจจุบันเนี่ยอาจจะต้องมีการอยากจะแนะนำนักลงทุนให้ติดตามข้อมูลข่าวสารให้บ่อยขึ้นนะคะจากสมัยก่อนเนี่ย
อืมครับ อืม อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ อืมครับ ครับ
อาจจะไม่ได้ติดตามข้อมูลเลยนะคะณปัจจุบันก็อย่างน้อยนะคะ
ครับ
ถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวก็อย่างน้อยก็เดือนละครั้งนะคะก็อยากจะให้ติดตามอัปเดต
ครับ อ๋อครับ ครับ
เกี่ยวกับการลงทุนทองคำนิดนึงว่าตอนนี้ราคาทองคำเท่าไหร่แล้วนะคะไปถึงไหนแล้วนะคะมีข่าวสารอะไรกระทบบ้างเพราะว่า
ครับ อ๋อครับ อืมครับ
ต้องบอกว่าการลงทุนทองคำในณปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ความเสี่ยงความผันผวนก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้นักลงทุนก็ติดตามหมั่นติดตามข่าวสารอยู่เป็นประจำค่ะ
อืมครับ อืมครับถ้าอย่างนี้เรียนถามคุณนัทนิดนึงว่าแนวรับแนวต้านในช่วงนี้จะเป็นยังไงครับควรจะไปรอที่เท่าไหร่หรือว่าควรจะซื้อที่เท่าไหร่หรือว่าควรจะขายที่เท่าไหร่ดีอย่างเงี้ยครับคุณนัทครับ
ค่ะ
ครับ
สำหรับการลงทุนทองคำในณปัจจุบันนะคะอย่าง
ครับ
สัปดาห์นี้เองเห็นได้ว่าราคาทองคำก็มีการ rebound ขึ้นมาบ้างนะคะหลังจากที่มีการปรับตัวลงไปแรงในสัปดาห์ที่แล้วนะราคาทองคำก็มีการลงไปทำจุดต่ำสุดประมาณหนึ่ง
ครับ ครับ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้าเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะแต่ว่าในณปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่ทองคำมีการดีดตัวขึ้นมาบ้างก็มีแรงซื้อกลับนะคะ
ครับ โอ้ครับ
ถ้าเกิดราคาทองคำนะคะสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญนะคะ
ครับ
ก็ณณราคาประมาณปัจจุบันนะคะ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ
ครับ
บาทนะคะ
โอ้ครับ
ก็ถ้าเกิดจาก ประคองตัวเหนือบริเวณนี้ได้นะก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบ
ครับ ครับ
บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า
อืม
เหรียญได้อีกครั้งนะคะแต่ว่าก็ต้องแนะนำว่าในภาพรวมในในระยะเดือนนี้นะคะ
อ๋อครับ ครับ
ยังเป็นช่วงปรับฐานของราคาทองคำแล้วก็ราคาทองคำก็มีการ
อ๋อครับ
ปรับตัวลดลงมานะคะก็ถือว่าสัญญาณยังเป็นลบอยู่ถ้าเกิดราคาทองคำยังไม่สามารถกลับไปยืนเหนือระดับ
ครับ โอ้โห
หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญได้อีกครั้งนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อย
อ๋อครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญบริเวณนั้นนะคะ
ครับ
ก็ถือว่ายังมีโอกาสที่จะมีแรงขายแล้วก็ทำให้ราคาทองคำย่อตัวลงมาอีกนะ
อ๋อ
ค่ะ
คะแต่ว่า
ครับ
โดยโดยกรอบการเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะก็อยากจะให้ดูกรอบการเคลื่อนไหวประมาณ
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ
ครับ
ราคาทองคำก็น่าจะแกว่งตัวอยู่ในช่วงนี้แต่ว่า
อ๋อครับ
ก็ต้องดูว่าสามารถเบรกทางไหนเพราะว่าถ้าหลุดบริเวณด้านล่าง
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญลงไปนะคะก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปแรงแล้วก็ถือว่าเป็นสัญญาณลบอีกครั้งนะคะแต่ว่าการที่สามารถเบรกด้านบน
ครับ อืม อ๋อครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญขึ้นไปนะคะตรงนั้นก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นต่อนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
คะแต่ว่าภาพรวมอย่างของปีนี้เองนะคะ
ครับ ครับ เป็นยังครับ
เราก็แนะนำนักลงทุนว่าราคาทองคำกรอบการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในปีนี้เราให้กรอบที่ระดับ
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย
ครับ
เหรียญจนถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ยูเอส
โอ้โหครับ
ดอลลาร์ทรอยออนซ์ก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นเงินบาทก็จะตกบริเวณประมาณ สองหมื่นสามพัน บาทจนถึง สองหมื่นหกพัน บาทไทยนะคะ
อ๋อครับ
ซึ่งให้ดูว่า ทำเบรกน่าจะแกว่งตัวก็ให้นักลงทุนติดตามตามแนวรับแนวต้านนะคะแล้วก็ซื้อขายในกรอบการเคลื่อนไหวอยู่ตรงนี้ประมาณสองร้อยเหรียญ
ครับ ครับ
ยู เอสดอลลาร์
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าเกิดราคาทองคำหลุด
ครับ
กรอบด้านใดด้านหนึ่งนะคะก็มีโอกาสที่จะแกว่งตัว
ครับ อ๋อ
เคลื่อนไหวผันผวนขึ้นลงไปได้อีก
ครับ ครับ
ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าการลงทุนทองคำในปีนี้นะคะความผันผวนน่าจะมากขึ้นนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทิศทางของราคาทองคำก็ยังเป็นลักษณะ
โอ้โหครับ ครับ
ไซด์เวย์นะคะเคลื่อนไหวในกรอบอยู่นะคะแล้วก็อาจจะมีสัญญาณลบบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืมครับ
ก็แนะนำนักลงทุนให้ติดตามข้อมูลที่ดีก่อนก่อนการลงทุนแล้วก็ถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวนะคะ
ครับ
ที่อยากจะเข้ามาสะสมอาจจะติดตามดูตามแนวรับหลักๆของราคาทองคำอย่างที่บอก
ครับ ครับ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า
ค่ะ
ถ้าสามารถยืนได้เหนือบริเวณนี้นะอาจจะเข้ามาสะสมหรือว่าที่บริเวณ
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์บริเวณนี้นะคะเพราะฉะนั้น
ครับ อ๋อ
ทีนี้
อยากจะให้นักลงทุนดูว่า ราคาทองคำนะคะก็ตั้งตั้งแนวรับหลักๆนะคะแล้วก็นักลงทุนระยะยาวระยะกลางก็ค่อยๆทยอยสะสมเวลาราคาทองคำมีการปรับตัวลงมาแรงๆบริเวณแนวรับอย่างที่บอกค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
อ๋อครับใช่ครับ
ทีนี้กรณีฟังมาทั้งหมดเนี่ย อย่างสมมุติคนในกลุ่มหนึ่งก็จะเข้าใจถูกไหมฮะ เดี๋ยวก็ฟังฟังเรื่องตลาดซื้อขายแล้ว
ครับ
แต่คราวนี้มันอาจจะมีคนอยู่บางกลุ่มนะฮะ ต้องเรียนคุณ
คุณนัท
ณัฐธีนะคะ
ครับ
กรณีว่าเขามีเงินเนี่ยเขาอาจจะเริ่มต้นพอฟังปั๊บเนี่ยเขาอาจจะเออ Classic Gold Futures จำกัดน่าสนใจจะไปซื้อลงทุนในตลาดทองคำขอความรู้เพิ่มอีกหน่อยนะฮะ
อืมอืม ครับ
ในกรณีว่าสมมติเอาละมีเงินอยู่สิบยี่สิบล้านก็ว่าไป มันมีนะบางคนเนี่ย
อืมอืมครับ
แล้วดิฉันก็มีนะเขาโทรศัพท์กลิ้งไอ้ตอนนี้ทองเท่าไหร่เขาจะไปซื้อเป็นเป็นแท่งๆอ่ะไปเก็บไว้ในตู้เซฟนี่เรื่องจริงนะคะพวกเศรษฐีนะคะก็จะถามว่าขึ้นเท่าไหร่
ครับ อืม อืมอืม ครับ
แต่ทีนี้ถ้าเขาฟังรายการเราอยู่เนี่ย
ครับ
อยากให้เอ่อทางเอ่อคุณณัฐธีเนี่ยช่วยสรุปอีกนิดว่า
ครับ
กรณีที่คุณเนี่ยมีเงินอยู่
ครับ
เท่าไหร่ก็ตามแต่เนี่ยแทนที่คุณจะไปซื้อทองเป็นแท่งๆเนี่ยเก็บไปในตู้เซฟ
ครับ
ผลดีกับผลเสียกับกรณีที่คุณเอาละไม่ต้องไปทำตรงนั้นเลยมาใช้ทางด้านของตลาดฟิวเจอร์
อืม Go Future ครับ
gold futures ล่วงหน้า
ครับ
คุณณัฐธีในฐานะท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารเนี่ยช่วยให้ความกระจ่างอีกนิดนึงค่ะว่าข้อดีของการที่เอาเงินมาลงทุนใน
ครับ
Gold Future มันมีข้อดีมากกว่าไปซื้อแท่งๆเก็บไว้อะไรยังไงอีกนิดนึงได้ไหมคะขอเพิ่มอีกนิด
ครับ
ค่ะ
นึงค่ะ
เชิญครับคุณนัทครับ
เชิญค่ะ
ได้ค่ะก็อย่างที่บอกว่าการซื้อขายทองคำแท่งนะคะก็จะต้องใช้เงินเต็มจำนวนนะคะ
ครับ
เต็ม
อืมครับ
ส่วน
จำนวนค่ะ
เต็มจำนวนนะคะก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากจะซื้อทองในมูลค่าเท่าไหร่เราก็ต้องมีเงินในมูลค่าเท่านั้นทั้งหมดนะคะ
ครับ ครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดไปซื้อทองคำแท่งเป็นก้อนๆแล้วก็ไปเก็บนะคะนักลงทุนปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดว่าไปซื้อเองก็จะมีต้นทุนในการเดินทางนะคะค่าเสียเวลาในการไปซื้อขายรวมถึง
ครับ ครับ อืมครับ ครับ
ความเสี่ยงในการเก็บรักษาทองคำด้วยนะคะ
ต้องขนมาใช่ไหมคะค่ะเป็น
ครับ
ใช่ต้องขนมาแล้วเราก็จะต้องเก็บ
แท่งๆค่ะ
ทองคำในมูลค่าตรงนั้นว่า
อืม ครับ
เอ่อก็ต้องมีความเสี่ยงในการสูญหายหรืออะไรก็ตาม
อืม
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างทาง Classic Gold เองนะคะก็มีบริการ
ครับคุณนัทครับ
อ๋อ
ซื้อขายตัวทองคำแท่งออนไลน์แล้วก็จะสามารถฝากทองคำไว้ก็ได้นะคะไม่มีคิดค่าใช้จ่ายในการ
ครับ อ๋อ อ๋อครับ
ในการฝากทองนะคะอันนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่ง
อืม
service ที่นักลงทุนณปัจจุบันได้รับความนิยมนะคะในการซื้อขายออนไลน์ว่าไม่ต้องมีการเดินทางไปร้านทองเหมือนสมัยก่อนนะคะก็สามารถ
อ๋อครับ ครับ อืมครับ
เองทางอินเทอร์เน็ตได้อันนี้ก็จะเป็นบริการที่เรามีแต่ว่า
โอ้ดีค่ะ
ต้องบอกว่าตัวทองคำแท่งตัวหลักๆเลยก็คือส่วนใหญ่เนี่ยก็จะต้องใช้เงินเป็นจำนวนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ทองคำแท่งเนี่ยส่วนใหญ่นักลงทุนก็จะชินในการซื้อทองคำนะคะแล้วก็ทำกำไรในจังหวะขาขึ้นอย่างเดียวนะคะ
ครับ อืมครับ
ใช่ค่ะ
คือรอทองคำขึ้นแล้วก็ไปขายได้ราคาที่สูงกว่าราคาซื้อนะคะอันนี้คือโอกาสในการทำกำไรของตัวทองคำแท่ง
ครับ อืมครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็น Gold Futures นะคะ
ครับ
ต้องบอกว่า Gold Futures เนี่ยใช้เงินลงทุนเพียงแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
นะคะเพราะฉะนั้น เงินลงทุนในจำนวนที่น้อยคืออะไรคือเราวางเงินในจำนวนแค่
ครับ
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า
ครับ
กำไรหรือขาดทุนเนี่ยคิดจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเหมือนเรามีเงินอยู่สิบบาท
ครับ ครับ
แต่เราสามารถทำกำไรได้จากเงินมูลค่าหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
อืม
อ่า
เพราะฉะนั้น
ครับ
กระจ่างละ
ตรงนี้จะเป็นส่วนแตกต่างที่ชัดเจนนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าความเสี่ยงนักลงทุนก็จะต้องทราบว่าความเสี่ยงก็จะสูงขึ้นมาสิบเท่านะคะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะต้องนักลงทุนก็จะต้องทราบถึงความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
ต้องบอกว่าหัวใจต้องแข็งแรงมากขึ้นกว่าการลงทุนทองคำแท่งเพราะว่าจะต้องติดตามข้อมูลข่าวสารมากกว่านะคะ
อืม ครับ
แล้วใกล้ชิดมากขึ้นด้วยนะคะรวมถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
ข้อแตกต่างที่สำคัญก็คือ Gold Futures เนี่ยสามารถทำกำไรได้ทั้งทั้งจังหวะทองคำขาขึ้นและขาลง
อืมครับครับ
นะคะ อย่างที่บอกว่า Gold Futures เนี่ยจังหวะทองคำจะลงเราขายล่วงหน้าก่อนได้โดยที่ไม่ได้ต้องมีทองคำนะคะเพราะว่า
ครับ อืม
Gold Futures เป็นสัญญาล่วงหน้าเฉยๆนะคะเหมือนเป็น
ครับ ครับ
contract ธรรมดา
ครับ
ในตลาดหุ้นนะคะเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็อาจจะเปิด
ครับ
short position คือขายล่วงหน้าพอราคาทองคำปรับตัวลงมาก็มาปิด
อืมครับ ครับ
position ซะก็ทำกำไรในจังหวะขาลงได้
อ๋อ อ๋อครับ
ไม่ใช่ว่าทำกำไรในขาขึ้นได้ขาเดียวอย่างทองคำแท่ง
อ๋อครับ ครับ
อันนี้คือข้อแตกต่างที่
ค่ะ
ครับ
ชัดเจนของ Gold Futures กับทองคำแท่งค่ะ
ครับ อย่างนี้เรียนถามนิดนึงนะครับขอเป็นความรู้ว่าถ้าเกิดผมสนใจจะไปเปิดบัญชีแล้วก็จะไปลงทุนนี่ทางอ่าของ Classic Gold จะมีอ่ามีเจ้าหน้าที่มาแนะนำไหมครับว่าผมเป็นอ่านักลงทุนประเภทไหนชอบความเสี่ยงไม่ชอบความเสี่ยงควรจะลงทุนแบบไหนเหมือนกับถ้าเกิดเราไปเปิดบัญชีเล่นหุ้นอย่างเงี้ยครับคุณนัทครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่คือตรงนี้เราก็มีเหมือนกันนะคะเราจะมีเจ้าหน้าที่ให้บริการนะคะสำหรับตัวนักลงทุนที่จะเข้ามาเปิดพอร์ตการซื้อขายกับเรานะคะทาง
ครับ ครับ
Classic Gold Future เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าจริงๆถ้านักลงทุนอยากจะเริ่มไม่เริ่มลงทุนเพิ่งเริ่มลงทุนนะคะก็อาจจะเข้ามาฟังสัมมนาก่อนได้สัปดาห์หนึ่งเราก็มีสัปดาห์ละสองครั้งนะคะก็เข้ามาฟังสัมมนาก่อนว่าการลงทุนทองคำเป็นยังไงนะคะแล้วก็
ครับ ครับ โอ้ครับ ครับ
แล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่เราว่าตัวเองเป็นเป็นลักษณะคนประเภทไหนนะคะแล้วก็อยากจะเริ่มลงทุนเนี่ยควรจะลงทุนในทองคำประเภทไหนก่อนดีนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้ก็
ค่ะ
สามารถเข้ามาพูดคุยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่จะแนะนำทั้งตัวทองคำแท่งแล้วก็ทั้ง
ครับ
Gold Future เลยค่ะ
อ๋อครับอย่างนี้ขอเป็นคำถามทิ้งท้ายนิดนึงนะครับคุณนัทครับว่าและสัมมนาที่จะเปิดรอบต่อไปนี่วันไหนครับและหัวข้อประมาณเรื่องอะไรครับเผื่อท่านผู้ฟังสนใจจะได้ไปติดต่อขอไปฟังสัมมนาเนี่ยนะครับคุณนัทครับ
ค่ะสำหรับสัมมนานะคะ จริงๆเรามีทุกสัปดาห์เลย ทุกวันอังคารและวันพฤหัสนะคะ
อ๋อ ครับ
ก็สามารถเข้ามาในเว็บไซต์ตัว
ครั บ
Classic Gold Futures ได้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท classic gold futures ดอท co ดอท ที เอช นะคะตรงนี้ก็เข้ามา
อ๋อครับครับ
บุ๊กออนไลน์ได้นะคะ
อ๋อครับ
แล้วก็สามารถดูเราก็จะมีสัมมนาประจำเดือนประจำไตรมาสด้วยตรงนี้ก็มีนะคะ
ครับ
ก็สามารถเข้ามาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกๆสัปดาห์ก็จะมีสัมมนาอยู่แล้วอบรมฟรีนะคะ
ครับ ครับ อ๋อ
ก็
ค่ะ
ครับ
สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ครับที่เบอร์อะไรครับรบกวนคุณนัทนิดนึงได้ไหมครับ
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หกหนึ่ง
ครับ
แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด นะคะก็โทรเข้ามาวันทำการจันทร์ถึงศุกร์ได้เลย
อ๋อครับ อ๋อครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณนัทมากๆเลยนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมและคุณเบนในรายการนะครับโอกาสหน้าต้องขอเรียนเชิญอีกนะครับวันนี้ได้รับความรู้เยอะมากเลยนะครับคุณนัทครับขอบพระคุณ
ค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
มากๆเลยนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีนะครับคุณนัทครับ
ค่ะ
คุณณัฐ